បាទ ជម្រាបសួរ បាទ ថ្ងៃនេះមេឃភ្លៀងហើយបងប្អូន បាទ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ฝนตกแล้วครับ กรุงเทพฯ ครับผม โอ้ ลมแรงด้วยครับ ลมแรงด้วยครับ มืดตื้อๆ เลยครับ មេឃភ្លៀងហើយបងប្អូនអើយ មេឃភ្លៀងហើយ ភ្លៀងហើយបាទ ភ្លៀងហើយបាទ អូ ខ្យល់ខ្លាំងណាស់ ลมแรงมากเลยครับ สุดยอดเลยครับ ลมแรงครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย